เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผม วันนี้นะครับผมไหนๆก็ขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องพิธีกรรมเสริมดวงต่างๆครับผมก่อนจะเปิดไข่นั่นเองครับผมเพื่อเสริมสิริมงคลให้เราไม่เกลือนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะผมคือในการเปิดไข่เนี่ยอย่างที่รู้กันว่ามันใช้ดวงค่อนข้างเยอะนะผมเรียกว่าเยอะถึงเยอะมากนั่นเองนะครับและแน่นอนผมแต่ละคนมันจะมีพิธีกรรมของตัวเองนะผมเป็นแบบพิธีกรรมเสริมดวงความเชื่อส่วนบุคคลนะเดี๋ยวต้องเขียนข้างล่างเลยว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะอ่าซึ่งบางครั้งนี่ก็เป็นพิธีกรรมที่ตั้งแต่แบบเอ้ยระดับเบสิกจนถึงขั้นยากๆนะผมดังนั้นนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำห้าพิธีกรรมในการเสริมบารมีนะครับก่อนจะเปิดไข่นะฮะอ่าเรียกกันว่าใครที่กำลังจะเปิดไข่จะตีบวกจะอะไรแบบนี้นะผมเกี่ยวกับการใช้ดวงเนี่ยสามารถดูคลิปนี้แล้วไปทำตามได้ทันทีนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะผม พิธีกรรมที่หนึ่งนะผมนั่นก็คือการลุกนั่งพิธีกรรมนี้นะครับผมสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับผมมีมาตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะผมแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีการเปิดไข่นะผมแต่มีการตีบวกนะฮะแล้วตีบวกปุ๊บมีแต่แหกกับแหกนะครับผมโอกาสติดค่อนข้างต่ำนะฮะพิธีกรรมในการลุกนั่งเนี่ยถือว่าเป็นพิธีกรรมที่เคารพบรรพบุรุษนะครับผมวิธีการกดลุกนั่งก็คือการกดปุ่ม insert ในคีย์บอร์ดนั่นเองแบบนี้ครับปุ๊บนี่ครับผม อ่าซึ่งจังหวะในการลุกนั่งเนี่ยแต่ละคนก็จะมีท่าทางที่แตกต่างกันออกไปนะผมบางคนอาจจะเป็นสามช่านะครับผมบางคนอาจจะเป็นแบบ rock and roll นิดนึงนะผมบางคนแบบเป็นรอดอเลยมาเป็นเซตก็มีนะครับผมแน่นอนนะผมไหนๆเราก็ทำพิธีกรรมแล้วนะครับเราต้องลองของสักนิดหนึ่งนะผมขอชุดสาธิตนะครับผมเป็นไข่ Moonlight Scroll หนึ่งใบนะฮะมาดูกันซิว่าถ้าเราลุกนั่งสิบครั้งเนี่ย เราจะได้ของดีๆจากมันไหมนะครับผมอ่ารับแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับมา Moonlight Scroll พัวเข้าไปนะครับผม เป็น ลาฟินบ็อกนะครับผมอ่ะเอา Shadow ห้าอันนะผมมาเป็นวัตถุดิบในการสุ่ม Shadow ใหม่หนึ่งอันนะครับผมอันนี้แค่พิธีกรรมแรกนะครับผมก็บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะผม พิธีกรรมที่สองไหว้พระ อ่ะสำหรับพิธีการไหว้พระนะผมมันจะมีอยู่สองเมืองด้วยกันที่มีพระพุทธรูปให้เราสักการะนะครับผมเมืองแรกก็คือพายอนนะครับตรงด้านหลังเมืองเข้าเมืองไปปุ๊บเดินออกด้านบนนะผมทางขวาขวาหน่อยจะมีพระพุทธรูปอยู่นะผมอีกเมืองหนึ่งก็คืออโยธยานั่นเองนะผมซึ่งเขาบอกกันว่านะผมพระที่อโยธยาศักดิ์สิทธิ์นะครับผมดังนั้นเราต้องทำการไปกราบไหว้ที่อโยธยานะครับ ไปครับผมมาที่ท่าเรือเบอร์ต้านะผมแล้วก็มา เอ็น พี ซี คนด้านล่างสุดของท่าเรือเลยนะผมเลือกว่าไปอโยธยาเราจะเสียค่า เรือ หนึ่งหมื่น Zeny นะครับผมไปในการมาไหว้พระที่อโยธยานะครับผมให้เราเดินจากตรงกลางเมืองนะผมขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะเราจะเจอกับพระนอนนะครับผมซึ่งตรงนี้นี่เป็นที่สักการะของชาวบ้านชาวช่องแถวนี้กันทุกคนนะครับผมช่วงเทศกาลลอยกระทงเนี่ยจะมี quest อยู่แถวๆนี้เยอะมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอโยธยาก็ว่าได้เดี๋ยวเราจะทำการสักการะหลวงพ่อก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาเปิดไข่กันนะครับผมสาธุหลวงพ่อช้างม้าไม่ต้องขอคอร์สพระจันทร์มาเลยเต็มๆทีเดียวจบเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะผมผลจากการสักการะพระนอนแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับกดเข้ามาครับผม Moonlight Scroll นะฮะพัวเข้าไปสาธุปั๊บเข้าไปเฮ้ยเอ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 ้ย สุดๆเลยนะผมเป็นใบเอจิห้านะฮะไม่มีสิ่งใดให้ตื่นเต้นตกใจนะผมเป็นใบเอจิห้าล้วนๆเลยนะครับผมห้าใบนะครับผม อืมสงสัยหลวงพ่อจะจำวัดอยู่นะครับเราไปพิธีกรรมอื่นกันต่อดีกว่านะฮะพิธีกรรมที่สามกด buff พิธีกรรมนี้นะครับผมเป็นพิธีกรรมคลาสสิกใกล้เคียงกับการลุกนั่งนะครับผมโดยผู้นำพิธีกรรมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักบวชทั้งหลายนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทาง priest นะครับผมเพราะเขามี skill buff ค่อนข้างเยอะนะฮะเรียกได้ว่ากดทั้งแผงนะผมมี skill อะไรใส่ให้หมดนะครับผมกดทุกอย่างนะครับผมอ่ะอาชีพที่รองลงมาก็คือ บี เอส นั่นเองนะครับโดยการเริ่มต้นพิธีกรรมนี้นะครับผมก็ให้เรากด buff ทุกอย่างออกมาแบบนี้นะครับ กดมาให้หมดนะผมมีอะไรใส่ให้หมดเข้าไปเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมให้ทำการเสี่ยงเกลือเอ้ยไม่ใช่นะผมเสี่ยงทายว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมอ่าซึ่งพิธีกรรมนี้นอกจากการมาเปิดไข่แล้วเนี่ยบางคนก็ยังใช้พิธีกรรมนี้กับตรง เอ็น พี ซี ตีบวกด้วยนะผมเป็นเรียกว่าเป็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างจะ ได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับผมถ้าเทียบกับสองอันแรกนะผมถือว่าอันนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมสูงกว่านะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยดีกว่านะครับผมว่าพิธีกรรมที่สามมันจะขลังแค่ไหนนะครับผมกดครับผมบัฟเข้าไปนะฮะมีอะไรใส่ให้หมดนะครับผมปุ๊บปุ๊บ ตามมาด้วยใส่วิ่ง โหเป็นไงดีดดีด โอเคนะฮะเราจะทำการเสี่ยงทายด้วย Moonlight Scroll อีกเช่นเคยกดเข้าไปนะครับผม พัว เป็น Gloating Scroll นะครับผมผีหลอก พิธีกรรมที่สี่ Re-login เราก็มาถึงพิธีกรรมที่สี่กันแล้วนะครับผมสำหรับพิธีกรรมนี้นั่นคือการ re-login นั่นเองพิธีกรรมนี้นะครับผมผมไปทำการสืบประวัติย้อนกลับไปในอดีตนะครับผมผมว่าอ่าสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าการตีบวกนะครับผมจะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยการ re-login นะครับอันนี้เป็นคำบอกเล่านะผมของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของคนสมัยก่อนที่เล่าสืบต่อกันมานะครับผมว่าเอ้ยในการตีบวกเนี่ยนะครับผมเราจะสามารถ re-login ได้ เพื่อเพื่อเพิ่มโอกาสในการตีบวกสำเร็จนะครับผมซึ่งพิธีกรรมในการ re-login นี้ค่อนข้างง่ายนะครับผมนั่นก็คือเวลาเราตีบวกถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับผมเช่นอ่ะบวกแปดเนี่ยอยากบวกเก้านะครับผมมันเป็นจุดวัดใจนะครับผมว่าจะไปต่อหรือหยุดดีนะครับผมเราสามารถทำการ re-login ได้ด้วยวิธีการนี้นะครับ กดนะครับผมเลือกตัวละครนะครับ จากนั้นนะครับผมกดเข้าไปใหม่นะครับ เรียบร้อยครับผม เราตรงนี้ตรงนี้นี่คือเปอร์เซ็นต์มันขึ้นแล้วนะครับผมเปอร์เซ็นต์มันขึ้นแล้วนะครับผมจังหวะนี้อย่าให้มันเปอร์เซ็นต์มาตกนะผมกดรีบกดเลยนะครับ กดเข้ามาครับผมปุ๊บ ทำการกดทันทีนะครับผมเป็นไงครับผม Gloating Scroll มาอีกห้านะครับผมไปไปพิธีกรรมต่อไปกันดีกว่านะฮะมาถึงพิธีกรรมสุดท้าย พิธีกรรมสุดท้ายนะผมซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่า อันนี้ผมไม่ได้โมเมขึ้นมาเองนะผมมันใช้ได้จริงนะครับผมนั่นก็คือการเปิดคลิป Kamonway ไปด้วยระหว่างที่ทำการเสี่ยงดวงนะครับผมไม่ว่าคุณจะตีบวกนะครับผมไม่ว่าคุณจะเปิดไข่นะครับผมหรือว่าแม้แต่การเดินไปล่า monster เพื่อหาการ์ดนะครับผมขอแค่คุณเปิดคลิป Kamonway เป็น background ไว้นะครับผมก็จะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้ของชิ้นนั้นๆด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เรามีพยานบุคคลหลายคนมากนะครับผมที่เข้ามาบอกนะครับผมว่าพี่ครับเนี่ยระหว่างที่เปิดคลิปพี่ไปเนี่ยผมได้การ์ดอย่างนั้นนะครับผมเปิดไข่ได้อันนี้ ตีบวกแล้วติดเลยนะครับผมซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าผมไม่ได้โมเมขึ้นมาเองครับผม เป็นกันหลายคนมากนะผมเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับโดยเฉพาะตอน stream เนี่ยนะครับผมใครที่เปิดคลอไว้นะผมคุณมีโอกาสได้รับการ์ดเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไม่พอนะครับผมถ้าเปิดช่วงง่วงๆเนี่ยจะทำให้คุณหลับฝันดีด้วยนะฮะดังนั้นนะครับผมเพื่อเป็นการเสริมบารมีเสริมดวงเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe Kamonway แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลามี stream นะครับผมเวลาดู stream เนี่ยการ์ดจะได้ตกนะครับผมของ rare จะได้ร่วงนะครับผม ใครที่ดูบ่อยๆเนี่ยช่วยมาคอมเมนต์กันหน่อยนะผมว่าดูคลิป Kamonway แล้วเนี่ยมีของ rare มีการ์ดอะไรตกบ่อยแค่ไหนนะครับผมให้รู้กันไปเลยนะผมว่าช่องนี้เขาดีจริงนะครับดูแล้วเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตได้นะครับผมเอาละครับสำหรับใครที่มีวิธีการอื่นในการเสริมสิริมงคลก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ